เดี๋ยวนี้ลูกผมไม่ธรรมดานะครับ ไปจีบสาวที่ทะเลด้วยครับ
บ้านพี่มีรถเยอะนะ
วันนั้นไปทะเลค่ะ แล้วก็ไปโรงแรมแหละ ก็ไปเล่นบ้านบอลในโรงแรมอย่างเงี้ย เออเขาก็ไปเจอผู้หญิงคนเด็กผู้หญิงคนนึงน่ารักมากเลย แล้วเขาก็พูดว่าบ้านพี่มีรถเยอะนะ ไปเที่ยวบ้านพี่ไหม ตลกมากเลย เราก็แบบไม่ได้สอนค่ะ ไม่ได้สอน
ไปดูรถที่บ้านพี่ไหมครับผมจะปลดนะครับผมที่เอาไปมาเดี๋ยวไม่ทับพี่
โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ยิ่งกว่าป๊าป๊าอีกเนี่ย
ปั่นมากแล้วไปหมอกเธอจะขับรถอะไรไปหาสาว
โตโยต้านุ่น
โตโยต้า
เอาลาโบไหมลูก
ไม่เอาล้อ
เอาเฟอร์รารี่ไหมลูก
เอา
อ้าว ชอบสีอะไร
ที่ผา
เฟอร์รารี่สีฟ้าเหรอ เราไปหมอจะเอารถรุ่นอะไรให้สาวครับ อะไร
BM
โอ้ป๊าไหวไหมเนี่ย มีลูกชายบ้านใครเป็นแบบนี้ไหมคะ มีคลิปที่แบบน้องไปบอกไปรีวิวรถหน้าเต็นท์แล้วมีคนบอกว่าแบบอยากเจอน้องไปหมอกมาก มาเจอได้ที่ไหนครับ
ที่บ้านครับที่บ้านครับ ไปบ้านผมครับ